กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเรามาดูครับว่า จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน และเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าติดงานด้วยครับท่านทำงานไปด้วยมันก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำการล้างนะครับท่านผมก็เก็บไว้อย่างดีนะครับ ใส่ถุง 3-4 ชั้นไว้เลยที่แรกใส่ เก๊ะไว้ครับกลัวมัน ดำปีครับเหมือนกับที่เคยเก็บไว้วางไว้ด้านนอกแล้วดำปีดูไม่ได้เลยครับท่าน เปลี่ยนสีทันทีนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ จะติดอยู่1 ใน 10หรือเปล่านะครับ พี่ก็มาดูด้านหลังนะครับท่านนี่ครับประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2537ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับ ดูที่ว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี 2537 นี้โอ้โหครับเยอะมากเลยครับ 150,598,831 เหรียญนะครับท่าน 150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้เยอะมากครับท่าน ในระดับ UC นั้นก็อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดีพอดีครับท่าน สำหรับ เหรียญนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ 20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตายไฟดับไปเลย